สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาละครับสวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่ากล่องสกินสุดปังนั่นเองนะครับไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้กล่องนี้น่าซื้อหรือเปล่าวันนี้ทีมซีมีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ 19 ธันวาคมนะครับก็ราว 6 วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ตอนนี้เนี่ยประมาณเที่ยงคืนนะครับผมแต่ว่าผมรู้สึกง่วงเหงาหาวนอนครับผมแล้วก็รูปแบบของกิจกรรมจะรูปแบบของการซื้อนะครับผม 1 กล่องเนี่ยราคา199 คูปองนะครับ1กล่องราคา199คูปองเปิดเสร็จแล้วมันจะสุ่ม1 skin ที่คุณยังไม่มีให้คุณนั่นเองนะครับก็ได้ถามผมว่าคุ้มไหมนะส่วนตัวผมมองว่า กล่องเนี้ยและด้วย skin ที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันค่อนข้างจะคุ้มอยู่แล้วนะครับทั้งสมมติคุณได้ skin ของอันเนี้ยฟูมูลยักษ์สาเนี่ย <laughs> ของโอเมนเนี่ยคุ้มหรือว่า skin ของ เฮเลนเนี่ยเอ็ดดิเมอร์เนี่ยอันนี้ก็คุ้มนะครับแต่ถ้ามองตั้งแต่ นาตาย่าไปทุกคนไล่จะไปถึงอลิสเนี่ยอันนี้คือไม่คุ้มมันทั้งนั้นเลย นะครับถ้าเทียบเป็นอัตราส่วนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเกลือนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าสมมติใครที่อยากได้ skin ยักษ์สาจริงๆนะครับผมยักษ์สาจริงๆแล้วก็อยากให้ราคาที่มันถูกๆส่วนตัวผมมองว่าให้ซื้อกล่องนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับเพราะว่า พวกกิจกรรมพวก skin จากนี้ไล่ไปอ่ะ เราไปหาพวกกิจกรรมฟรีๆเก็บเอาก็ได้นะครับผม นะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บคุณมี skin พวกนี้หมดแล้วคุณก็ทำการเปิดแล้วคุณจะมีโอกาสได้รับ skin ยักษ์สาหรือว่า skin ของเฮเลนนั่นเองนะครับผมก็แนะนำให้เก็บพวกซื้อกล่องไว้ก่อนแล้วก็ได้แล้วเก็บพวกอันนี้ skin พวกนี้ไว้นะครับเก็บค่อยเก็บค่อยตามเก็บจากกิจกรรมต่างๆเก็บไว้แล้วค่อยซื้อทีเดียวนะแต่มันอาจจะใช้เวลาหน่อยสักปีหนึ่งนะครับ2 ปี นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าคุณรอได้มันก็ได้นะแต่ถ้าใครอยากซื้อเลยก็จัดเลยก็ได้ทุกคนแต่ว่าราคามันก็ค่อนข้างแรงนะสำหรับฟูมูลยักษ์สาโอเมนนั่นเองนะครับแต่ถ้า ใครรอได้ก็รอทุกคนมันเป็นการลงทุนระยะยาวกล่องพวกนี้มันสามารถอยู่กับเราตลอดไปอยู่แล้วนะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสนะสำหรับราคานั่นเองนะครับ นะแต่ส่วนตัวผมก็มองว่าแล้วก็คูปองเนี่ยถือว่าลดพิเศษนะสำหรับกล่องพวกนี้นะครับลดพิเศษมากๆนะครับประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะผมขออนุญาตไปดู skin ของโอเมนสักครู่นะครับ โอเมนเนี่ยเป็นฮีโร่ offlane ที่ค่อนข้างที่จะไร้เทียมทานเลยก็ได้แล้วก็มีการแข่งมีการแบนกันเยอะมากทุกคนแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเก่งตรงไหนเหมือนกันเพราะว่า ผมมาเล่นไม่เป็น แต่ว่าผมก็กลัวโอเมนฝั่งตรงข้ามแต่ว่าถ้าผมเจอโอเมนผมจะหยิบฟอร์เรนมาแก้นะครับ เพราะว่าผมลำเก่งมาก ลาเล่น skin ของโอเมน skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์ warp นะครับ มีแค่เอฟเฟกต์ตีธรรมดา แล้วก็พวกเสียงพวกพื้นหลังอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ 910 คูปองนะครับ แต่ว่ามาขายในกิจกรรมเนี่ย เหมือนจะอยู่ประมาณ 500ป่ะ โอ้โห แต่ว่าเท่จัดเลยนะทุกคน ดูดิ เท่มากนะครับ ก็อันนี้แหละสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ถ้าผมว่าก็ซื้อเก็บไว้ดีกว่านะครับ แล้วค่อยแบบว่า เก็บ skin ไปเรื่อย แต่ถ้าใครรีบก็นะครับ ไม่ต้องเก็บก็ได้ <laughs> ถ้าใครรีบก็ รอกิจกรรมหน้าก็ได้ มันจะมีพวกกิจกรรมมาขาย skin ใหม่อีกนั่นเองนะครับ ก็รอได้ ใครรอได้ก็รอแล้วผม ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนทุกคน ขออนุญาตก่อน เพราะว่าผมจะได้ skin แล้วไง โอ้โห โคตรล็อก ผมว่าเนี่ยล็อกที่สุดละ ตั้งแต่ผมทำมา ไอ้เหี้ยกล่องเนี่ยแม่งล็อกสุดละ ผมเอา skin อะไรดีทุกคน ไอรีหรือว่าเรียนาดี เชื่อผมเลือกหน่อย คือไอรีผมก็มีเยอะนะทุกคนนะ ผมพาทุกคนไปดูไอรีด้วยกันนะครับผม skin ไอรีของผมมีบาวานแล้วนะ ไอรีบาวานได้มา9คูปองครับผม พูดจริงไม่โมเมครับผม หลักฐานก็มีพร้อมหลักฐานพยานชัดเจน <laughs> นะ แล้วก็ skin ไหน skin เนี่ยเหรอ skin ไหนวะ ไอดีไหนอะ ใช่ดีแน่นะวิ ใช่ดีแน่นะ ไอดีไหนวะ อ๋อ ไอดีนี่ ไอดีนี่ เรเซอร์ครับผม นี่ เป็น skin ในระดับ limited สีม่วง อุ้ย ถือว่าสวยนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่เอาหรอก เอา skin นี้ดีกว่า <laughs> เอา skin เรน่าเดี๋ยวเพราะเรน่า skin น้อยมาก ลูกแม่ skin น้อยมากเกินไปแล้วเรน่านะครับ ก็ไม่ถือว่าน้อยแต่ว่าถือว่าน้อยแหละ ตอนนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบไปดูกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปด้วย ใครดูคลิปไม่จบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า05อีกแล้วสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะที่ตามมาดูทุกคลิปเลยนะเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ เจอกันนะผมบ๊ายบาย